ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปมืดนะคะ บอกไว้ก่อนเลย จะตั้งชื่อคลิปว่าคลิปมืดเลยกันนะ ก็วันนี้นะคะพักก็จะมา คือเพิ่งตื่น คลิปมืดไง วันนี้พ่อจะมาชี้แจงนะคะ บอกว่า ไอ้สอง channel อะค่ะ ที่พอจะลงแล้วน่ะ ที่พอจะมีอีกสอง channel อะก็จะไม่มีแล้วนะคะ ก็จะไม่มี channel สองอีกสอง channel นั้นแล้ว ก็คือพาวคิดว่าดูไปดูมามันคิดว่าคน เพื่อนเพื่อนคงตามกันมาไม่เยอะอะค่ะ ก็เลย ไว้เหมือนเดิมดีกว่า ชื่อ ชื่อก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วก็ไว้อย่างนั้นแหละ ก็ทำคลิปแล้วก็ทำลงอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนเรื่องกิจกรรมก็จะต้องดูอีกทีนะคะ ว่าจะมีแจกหรือเปล่า ต้องดูอีกทีนะ เพราะว่าต้องดูหลายๆอย่างรวมกันด้วยนะคะ แต่ว่าสอง channel ก็จะลบทิ้งไปเลยนะคะ ก็ ถ้าใคร มีคำแนะนำอะไรก็แนะนำกันมาใต้คลิปได้นะคะ วันนี้พาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ